โอ้ผึ้งแล้ว ป๊าป๊าบอกว่าผึ้งบินไม่ต่อยอ่ะเดี๋ยวก็ยังกลัวอยู่ดีอ่ะพี่ โอ้ยมีผึ้งมาแล้ว
โอ้ยมีผึ้งมาแล้ว
ไม่เคยแต่ป๊า โอ้ป๊าตัดอันใหญ่เลยเหรอเนี่ย โอ้เริ่มเห็นน้ำผึ้งนิดๆแล้วผึ้งมันบินออกมาแล้ว เห็นเต็มตาสองข้างเลย ของอัน
จริงๆมันอยู่ไอ้ต้นเล็กนี่เอง
ใช่แต่นั่นมันใหญ่
นะ ได้ไหนน้ำผึ้ง โอ้ยยังสดมากเลย รังใหญ่มากมา นี้เราเดี๋ยว
เย้ คือ ไม่ออก <laughs> มันติดกับใบไม้สงสัยต้องกินใบไม้ไปด้วย
มามามา
ใช่ผึ้ง ฟ้าบินไป
หวานนิดหน่อย
จ้า I want to กิน too
ฉ่ำเลยล่ะ นี่มันเดือนมิถุนายนแล้วไงเดือน6แล้วไงจริงๆเราต้องเอาตั้งแต่เดือน5ส่วนที่เป็นน้ำผึ้งเนี่ยอยู่ข้างบนนี้นะครับ ข้างล่างนี่เป็นรังลูกไข่อะไรเงี้ย
ใช่
นี่มันบินไปละ
ลงทุน ลงทุนทั้งทีมีน้ำให้กินนิดเดียว
เราเอาช้าไปหน่อยจริงๆเราต้องเอาเดือนพฤษภาแล้ว นี่เก็บไว้ นี่เก็บไว้ให้ไอ้ ต้อกินอย่างอร่อยอร่อย <laughs> ใครอยากกินบ้างมามามา
ไม่กินแล้วไม่กินแล้วไม่ชอบ